จะเป็นผู้ที่มีจิตอาสาและได้ร่วมกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนนะคะดิฉันค่อยขอเรียนเชิญผู้ปกครองคอนจิตจิตเวชนะคะจะเป็นผู้ที่ขึ้นมามอบรางวัลค่ะ และสำหรับนักเรียนที่ได้รับรางวัลกิจกรรมดีเด่นในปีนี้ได้แก่ นายเตชินจิตติรังสรรค์ค่ะ ซึ่งเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อยนะคะมีภาวะการเป็นผู้นำมีจิตอาสาช่วยเหลืองานต่างๆนะคะแล้วก็เป็นประธานในหลายๆกิจกรรมของโรงเรียนนะคะเป็นผู้นำกิจกรรมนะคะที่น้องๆแฟนคลับเยอะมากเลยนะคะคนนี้นะคะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบพระคุณผู้ปกครองค่ะ